นี้
บ่
ลูกใช่มันมัน
โอ้มันไปเล่นด้านตัวนี้ อันนี้แม่ลูกบ่ของไผล่ะแม่ลูกนี่ ของไผล่ะ
ครับ
บ่ฮู้เจ้าของเนาะ เพราะอยู่ตลาดอัน หลักเจ็ดพี่น้องอำเภอพันนา นี่แม่ลูก โอ้ลูกงามอยู่เลย ลูกงามอยู่ แต่ว่ามันยังไม่เห็นเจ้าของคนพี่น้อง ไปอันนี้ก็แม่ใหญ่อยู่ นี่ก็แม่บางใหญ่ ไปแม่ลูก โอ้เอาอีกแล้วตัวนี้ชนหมูเก่งๆเลยตัวนี้ ตัวนี้มันตามหมูดีๆนี่ มันห่วงลูกมันบ่ โอ้ย ส้น ส้น ไป พอพันธุ์พี่น้องผู้ใดต้องการพอพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ พูดอ่ะ ตัวบอกไง ลูกบอกยังเหรอ
เบิ้มครับ
ลูกเบิ่มพี่น้อง ปานยักษ์
เจ้าเพชรพันล้าน
เพชรพันล้าน สูงร้อยเท่าไหร่เนาะ
ร้อยหกสิบบวก
ร้อยหกสิบพี่น้อง
เอาไปกินเลยแม่เพราะว่า
กล้วยพอพันธุ์ใหญ่ อายุจักปีแล้ว
สามปีห้าเดือน
สามปีห้าเดือนพี่น้อง
ให้เขากินหมูก็แล้วกันได้
ดูพี่น้อง
รองแชมป์สามสนาม
โอ้เป็นร่องแซมสามสนามพี่น้อง
รุ่นฟันแท้หนึ่งคู่
ได้แซมร่องแซมฟันแท้หนึ่งคู่คนว่า ลูกเบิ่ม ลูกรอๆเลยพี่น้อง อืมห่างมา พอพัน อืม
ขาหลัง
พี่น้อง โทษโทษ นี่พี่น้อง ลูกเบิ่มเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ พอพันธุ์ พอพันธุ์พอพันธุ์พี่น้อง
พูดซะ
พอพันธุ์ใหญ่
เออเออ กล้วยนี่พวก
ลูกเบิ่ม
งานศพสิบเอ็ดไม่ได้กินแล้วนะล่ะ
โอ้
สิบเอ็ด
เอามาเฮี้ยงกันทุกตัวนี้ ตัวนี้มันคนละแบบเลยเลย ราคาอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ราคามัน ว่าราคาอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ราคากับสองล้านห้าคือเก่าแหล้ว
โอ้
บ่ได้ไปใส่แหละ
ราคาบ่ได้ไปใส่เนาะยังสองล้านห้าคือเก่า
ผู้ใดอยากได้ก็มาคุยเอา
เนาะเพิ่นว่าผู้ใดอยากได้สนใจมาคุยเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดกล้าคุยกับผู้นั้นน่ะได้
สองล้านห้าสองล้านห้าพี่น้อง
ราคาสรุปนี่บ่รู้แต่ว่าผู้ใดกล้าคุยกับผู้นั้นน่ะได้
พูดว่าผู้ใด อยากสนใจก็ลองมา
ไว้เอานี้ไม่สีไว้
โอ้ยอันนี้ก็ได้อันนี้ไกลๆเลย
ล้านนึง
อันนี้ล้าน
เออแมน
อันนี้ล้านหนึ่งพันว่านี่ นี่ล้านหนึ่งว่าสัน อันนี้สองล้านห้าพี่น้อง ของเอกชัยควายไทยเนาะ
เอกชัยคอกควายไทย
คอกควายไทยพี่น้องเบอร์ติดต่อข้าเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์
สามสองห้าสาม
สามสองห้าสามพี่น้อง อ่าผู้ใดสนใจก็โทรเขาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อ
เออผู้ใดอยากได้อยากเอาไปผสมก็ดี
อ่า เนาะสมก็ได้
แม่นครับรับผสมจริงอยู่
รับรับผสมจริงอยู่บ้านเนาะ
ครับตอนนี้ก็ลูกเพิ่นออกมาสี่สิบตัวก็ยังเป็นตัว เมเบิดตัวผู้ยังสามตัวเท่าเก่า
โอ้ ได้ลูกสี่สิบตัวแล้ว
ครับ
นี่พี่น้องผลงานเพิ่น
ผลงานเพิ่นเห็นออกมาสี่สิบ
ออกมาได้สี่สิบตัวแล้วราคาเพิ่นอยู่สองล้าน ผู้ใดสนใจก็โทรเขามาสอบถามมามาคุยกับพี่น้อง
เอามาโซ่พี่น้องเขาเบิ่งซื้อดอกเสียเอาไปสมก็เลยแบะอันนี้
บอกเพิ่นเอามาโซ่พี่น้องมาโซ่เบิ่ง มาเบิ่งความงามมัน ผู้ใดสนใจอยากได้ทายาทเพิ่นก็เอาไปสมเอาเนาะ
เป็น
อยู่ทางบ้านหน้าเมืองพี่น้องโทรเบอร์นี้ล่ะพี่น้อง กล้วยงามกล้วยใหญ่กล้วยงามพี่น้อง
เตี้ย สูงกว่านี้ในการ
บอกมันเตี้ยว่าซ้ำ
เตี้ยแล้วเนาะ
ขึ้นห้องใส่ห้องไว้
สามสิบไป
บอกแม่ลูกบอก
ของผมนี่ล่ะ
ฮะ
ของผมนี่ล่ะ
บอก โอ้ห้องไว้หลายไปไหนราคามัน
หาหมื่นห้าครับ
ห้าสิบห้าเนาะ ลูกจักตัวเหรอ
ลูก สิว่าจังไดล่ะเฮ้อเอาตัวที่เห็นลงไปเนี่ย
เนาะ <laughs> แม่ลูกมันบ่นี่
แม่น
โอ้นี่ ลูกเพิ่นพี่น้องลูกเบิ่มพี่น้อง
ครับแต่ว่าท้องเลยท้องบิ๊กเบิร์ดได้สี่เดือน
โอ้มี ท้องบิ๊กเบิร์ด
ครับ ท้องสี่เดือน
สูงเท่าไหร่ความสูง
สูงประมาณร้อยสามสิบสามนี่แหละครับเมเพิ่น
ร้อยร้อยสามสิบสามพี่น้อง ราคาห้าสิบห้า
สองล้านห้า
อันนี้พี่น้อง เป็นว่าราคาห้าสิบห้า ราคาต่อรองได้เจ้าของเดียวกันเด้อพี่น้องครับกันเจ้าของไฟใหญ่นะพี่น้องเจ้าของเดียวกันเบอร์เดียวกัน ถ้าผู้ใดสนใจเลย โทรมาเลยพี่น้อง เบอร์เบอร์เดียวกันครับเบอร์เมื่อกี้เนี่ยเอกคอกเอกชัยคอกควายไทยอะไรพี่น้อง ลูกเบิ่มเพิ่นว่าห้า
เกิดกันจะบอกก็ได้ครับ
ห้าสิบห้า ราคาต่อได้พี่น้อง
มันมีพอพันสองตัวอย่างเงี้ย ตัวนี้ลูกเบิ้มครับตัวนี้ลูกเก้าเจริญ
ฟังนี่นั่นเป็น
ตัวนี้สามปีห้าเดือนตัวนี้เงี้ยสองปี
พอพัน
เจ็ดเดือน
พอพันใหญ่เพิ่นพี่น้อง สูงร้อยหกสิบ
ไว้เมน เล่นบอนี่
ราคาอยู่สองล้านห้าเพิ่นว่า
ครับหนึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ได้ฝึกแต่เขาฝึกประกวดมันก็นิ่ง
เขาเปิดดี ลูกเบิ่ม ลูกบางอย่างอันนี้
ลูกบางยังล่ะ
ลูกพ่อยัง โอ้สมเทียมอยู่พี่น้องพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ แข้งขาเพิ่นดีที่ขาวจนพูน สูง สูงเท่าไหร่นี่
สิบร้อย ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบพี่น้อง เป็นตัวผู้พ่อพันธุ์อายุทอดปีละปีจักปีละที่สองปี
สิบปีนี่แหละครับ
ปีก็กว่าเนาะ
สิบสามสิบสี่เดือน
สิบสามสิบสี่เดือนสูงร้อยสาม
ร้อยสามสิบ
สามสิบบวกบวกพี่น้องสามสิบห้าพอละ ราคาเท่าไหร่ราคาเปิดเลย
สองหมื่นสองห้าร้อยครับ
สองหมื่นสองพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ราคาต่อรองได้เบอร์ติดต่อเขาเบอร์ ศูนย์ยังล่ะ เบอร์เขาเบอร์ไหนล่ะเบอร์เบอร์ เออ
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
สี่เจ็ดห้าสาม
สี่เจ็ดห้าสามเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นจะซื้ออยู่
ผู้ใดสนใจพี่น้องเฮ็ดพอพันธุ์ใดด้วยนี่ เอาไว้ถ้าไปคุ้มฝูงพี่น้อง ราคาต่อได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้อง
นี่นะครับ
โอ้
ของแท้ได้ครับบัตร
ตาถือกอย่างดู นี่ตำนี้
ตาออกเลยได้ครับ
น้ำตาออกตาห้วย
แม่นจะไปผูกงัวควายใส่ต้นดูต้นหยังนี่ครับ
ต้นดูถือกอย่างติ
กัดกัดออก
อย่างอย่างดูนี่ถือกนี่เสียตาเลย
เสียตานี่ได้ครับเสียทุนเสีย
โอ้เสียตาพี่น้องอย่างดูถือก
มันก็สิออก
ผู้ใดมีงัวมีควายอย่าไปใส่อย่างดูเด้อพี่น้องเด้อ มันมันม่านได้เดือนแล้วนี่
สิออกแล้วครับ
ใกล้สิออกแล้ว
แปดเจ็ดแปดเดือน
เจ็ดแปดเดือนแล้วพี่น้องประกันท้องให้
ตรงนี้ครับท้องงางๆตาดีเบิดงามเบิด
ท้องไงแต่ว่าตาเสีย แต่ว่ามันไปสืบอย่างดูซื่อๆพี่น้อง
แม่น
ผู้ใดอย่าเอาไปล่ามใส่ต้นดูเด้อพี่น้องเด้อ
ไปหาเขาเพิ่นนะแต่งเขาของ
เนาะ ไปหา หาถืออย่างดูอย่างดูถือตาเพิ่นตาเสีย ราคาเท่าไหร่ล่ะนี่
อันนี้เปิดไว้เศร้าหาครับ
สองหมื่นห้าพี่น้องเพราะว่ามันมีตำหนิเพิ่นเลยบ่ลงราคาแพง
เบิ่งเอาเลยครับหน้าตาดี
ราคาเศร้าหาแข้งขาดีเบิดพี่น้อง
หน้าตาก็ดีครับเบิ่งเนี่ย
ตาดังนี่พี่น้อง
ควายยังไม่ได้เฒ่าเลยครับ
อืมเนาะ สองหมื่นหาแม่ม่านพร้อมคลอดแล้วใกล้สิคลอดแล้ว
แม่นเพิ่นว่า
ราคาราคานี่ยังสิต่อได้อีกอยู่บ่นี่
ต่อได้ครับต่อได้ต่อได้
ต่อได้พี่น้องเพิ่นว่า ราคาห้องไว้ของห้อยขวัญเนาะ
แม่นนี่ดิ
นี่นี่พี่น้องใกล้สิออกแล้วตำหน่วยมีน้ำเมือกประกันท้อง
แม่น
สองหมื่นหาต่อรองในเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาพี่น้อง
เดี๋ยวเปิดราคาย่อมเยาให้
ราคาย่อมเย่าพี่น้อง